โมเม ธนัชชา ติดโผ 7 ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์วอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกฤดูกาล 2023-24 รอบ 2 ซึ่งไฮพาสของโมเม ธนัชชาสุขสด เอาชนะ แทจองซองกวนจันเลสปาร์คที่นำมาโดยเมกาวตี ปีหลังชาวอินโดนีเซียไปแบบสุดมัน 3-2 เซต โดย MVP ในเกมนี้ตกเป็นของโมเม ธนัชชา หัวเสาชาวไทย ล่าสุดโมเม ธนัชชาสุขสด ปีหลังวอลเลย์บอลหญิงไทย ได้รับเลือกเป็น1ใน 7 ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ 6 ในตำแหน่งหัวเสา ร่วมกับคิมยอนคยองซูเปอร์สตาร์อดีตหัวเสาทีมชาติเกาหลีใต้ของทีมพิงสไปเดอร์ โดย 7 ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ 6 มีดังนี้ หัวเสา คิมยอนคยอง พิงสไปเดอร์ ธนัชชาไฮพาร์ทปีหลัง ชินวา GS คาวเทค ปีหลัง ชแวจองมิง IPK อันโทส ยางฮโยจิน ฮุนไดฮิวสเตรท เซตเตอร์ คิมดาอิน ตัวรับอิสระ อิมยองอก ไฮพาร์ทขณะที่ฮันยูมินักวิเคราะห์ อดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เกาหลีใต้ เลือกให้ธนัชชาสุขสด และวิภาวีสีทอง เป็นหัวเสายอดเยี่ยมประจำสัปดาห์สำหรับโปรแกรมนัดต่อไป ไฮพาร์ทมีคิวลงสนามพบกับ GS Caltex ในวันที่ 22 พฤศจิกายน เวลา 17 นาฬิกาขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ